Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เดตข่าวกันหน่อยนะครับ ข่าวแรกนะครับจาก Watcher Guru ครับ ล่าสุดนะทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ได้ say no ไปเมื่อถูกถามว่าภาษีนำเข้าของจีนเนี่ยยังคงอยู่หรือไม่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ หมายความว่าไง ก็เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่ว่าตั้งภาษีเขาแล้วก็ปรับลดเขาเนี่ยตอนนี้ดันภาษีขึ้นทะลุ100ก็ปรับลด100นะครับ มันก็เลยมีคนแซวนะครับว่าสองตาแก่เนี่ย <laughs> ขออภัยนะที่พูดไม่ค่อยสุภาพนะครับสองตาแก่เนี่ย แกก็เล่นเหมือนเปายิงชุมเนี่ยฉันจัดให้ 7,000% ฉันจัดให้ 8,000% เนี่ยก็เล่นกับสองคนเนี่ยเล่นกับสองคนแล้วก็เดือดร้อนทั้งโลกนะครับ ก็เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เนี่ย no trade no trade talk นะครับ with China เนี่ย market fail นะtrade talk with China <laughs> market recover <laughs> แล้วก็มันเป็นลูปอย่างเงี้ยครับจะคิดง่ายก็คือผมจะไม่คุยกับประเทศจีน ผมจะไม่เทรด ผมจะไม่ซื้อขายกับจีนแล้วเนี่ย พอตลาดพังปุ๊บพี่เดี๋ยวเราต้องเจรจากับประเทศจีนนะ เพื่อแก้ไขว่าตลาดมันมีปัญหา พอตลาดมัน recover ได้ปุ๊บ คราวนี้ก็หาเรื่องต่อละ <laughs> เนี่ยมันก็เลยแบบมีการแซวกันเนี่ยแบบโอ้ what the fuck นะ <laughs> มันรู้ทันเกมกันหมดแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิเขาก็เลยมีคนแซวกันอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เนาะก็สังเกตดูดีๆนะครับว่าช่วงนี้ทรัมป์จะเล่นไม้นี้ต่อหรือเปล่า ถ้าเราดูแล้วทรัมป์จะประกาศในส่วนนี้นั่นหาจังหวะดีๆแล้วกันอันนี้เป็นสิ่งที่เติมกาวให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนที่พี่ๆหลายๆคนบอกว่าทั้งพี่นุ่นทั้งพี่วรัตน์กาพี่ปอเช่พี่หลายๆคนนะครับ ที่บอกว่าโลกคริปโตมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับในการประชุมนะของ IMF นะครับ หรือว่าการสัมมนาเนาะBig News นะครับ IMF นะครับManaging นะครับอะไรเนี่ย Director นะครับ Director นะครับคุณอะไรเนี่ยคริสตาลีนานะครับจอร์เจียวานะครับ ได้พูดคุยนะครับบอกว่าในที่ประชุมนะเขาบอกว่าEscape เนาะ Escape นะครับ Reality นะ Fiat money is move นะครับ Digital นะหมายความว่าไงนะครับ เราต้องยอมรับความจริงครับ ว่าเงิน fiat เนี่ยจะถูกโยกย้ายและเปลี่ยนไปเป็นดิจิทัล ซึ่งในบทความที่เขาพูดเนี่ยครับเขาบอกว่า คุณต้องยอมรับความจริงว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วนะครับ และเงิน fiat เนี่ย มันจะถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นดิจิทัลมากขึ้น และ ระบบบล็อกเชนจะถูกนำมาใช้ในการเงิน นะ ทุกคนต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือการจับจ่ายใช้สอยผ่านระบบดิจิทัล อันนี้คือ IMF เป็นคนพูดเองนะครับ และ IMF ให้บริการใครบ้าง 100 กว่าประเทศนะครับ แล้ว100 กว่าประเทศนี้ผ่านใช้กู้เงินผ่านใคร IMF ครับ และ IMF บอกว่าผมพัฒนาแล้วผมเรียนรู้และยอมรับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีอ่ะ แล้วมันจะพ้นใครอ่ะ <laughs> นั่นแหละ คิดเอานะ ก็เนี่ยแหละครับ เนี่ยคริปโตเคอเรนซีมันมาแล้วครับ หลายคนบอกว่า โอ้ มันไม่ธรรมดาแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งข่าวนะ ที่มันค่อนข้างกล่าวอยู่พอสมควรนะ อันนี้คือเป็นการ สัมภาษณ์นะครับ รอดูแล้วกันในช่วงตลาดแดงๆเนี่ย ที่ เครียดๆกันเนี่ยว่า เฮ้ย บิตคอยน์มันจะลงไปต่ำแสนไหม เอาคอยจบแล้วหรือเปล่า bull run มันมาไหมเนี่ย หรือว่ามันจะจบแค่นี้ หรือว่ามันจะลงลึกไปกว่านี้นะครับ อันนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่า dead air นะ เพราะว่า government เขา ชัตดาวน์อยู่นะ ยุตินะครับ ไม่มีการทำงานนะครับ ส่วนการเงินโลกอะไรพวกนี้มันไปไกลแล้วครับ มันไปไกลแล้ว <laughs> มันไปไกลแล้วนะ เขายอมรับที่จะใช้คริปโตเคอเรนซีเต็มแก่แล้ว แต่รัฐบาลยังทะเลาะกันอยู่นะ ยังตกลงกันไม่ได้เรื่องงบประมาณครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเลย นะ ทะเลาะกันเรื่องงบประมาณเนี่ยนะ คุณได้งบเยอะ ฉันได้งบน้อย ฉันได้งบน้อย คุณได้งบเยอะเนี่ย เนี่ย ไปมามาตกลงกันไม่ได้ ทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกนะครับ หยุดชะงักนะครับ ถึงขั้นกระดอบดาวบางตัวก็ บางบริษัทถึงขั้นกระเจ๊งนะครับ นะนักเทรดหลายๆคนถึงขั้นกับหมดเนื้อหมดตัวนะครับ ก็เนี่ยแหละ เดือดร้อนกันทั้งโลกครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่ามัน จะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ IMF นะ รอดูแล้วกันว่าการเปลี่ยนแปลงมันสูงมากๆนะครับ อันนี้คือเน้นๆเน้นๆนะครับ กับอีกอันนะครับ คุณแบทแกลิงเฮาส์นะ ในเมื่อคืนเนี่ยผมก็รีทวิตแบบด่วนเลยนะ ก็คือเขาโพสต์ปุ๊บ โอ้โห อลังการ นะครับ ทางด้านของคุณแบทแกลิงเฮาส์นะครับ Official เขาส่วนตัวนะ เขาได้ออกมาโพสต์ว่า ในวันนี้ Ripple นะครับกำลังบุกเบิกนะครับ ตลาดการชำระเงิน แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลังเลยมากกว่านะคลังขององค์กรมูลค่ากว่า120ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ด้วยการเข้าซื้อกิจการนะครับเจ้าตัว GT Treasury นะครับTreasury เนาะมูลค่ากว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับ โดยเขาบอกว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับตอกย้ำให้วงการนี้เห็นว่า เหตุใดการชำระเงินจึงเป็น กรณีการใช้งานหลัก ของคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนนะครับเป็นอันดับแรก และการชำระเงินเป็นจุดเริ่มต้นของ Ripple นะครับด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานนะที่ซับซ้อนนะครับแยกส่วนและไม่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่อย่างที่ทราบครับ Ripple นะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการใช้ประโยชน์เรื่องเทคโนโลยีและการเงินแบบกระจายศูนย์หรือว่า Decentralized Ripple ซื้อบริษัทนี้ไปแล้วนะครับบริษัทนี้ทำอะไรนะ และบริษัทนี้โคกับอะไรนะครับ ซึ่งในกระดานนี้นะครับ กระดาษชุดนี้นะ paper นี้นะเขาบอกว่าอะไร Swift นะครับCompatible นะครับ Compatible Application Profile 2024 นะครับก็คือระบบ Swift เนี่ยยอมรับในส่วนของGTreasury นะครับหรือว่า G Treasury นะครับG Treasury เนี่ยบริษัทเนี้ยทำหน้าที่อะไรดูแลเรื่องระบบการเงินครับ ไม่ว่าจะซื้อขายฝากถอนนะครับ บริหารจัดการเรื่องคลังการเงินครับ และถูกยอมรับผ่านระบบ Swift บริษัทเนี้ย มี partner เป็นใคร มี partner ใหญ่มากๆ JP Morgan ครับGrayscale ด้วยปะน่าจะใช่นะเดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ บริหารจัดการเรื่อง storage เรื่องData Analysis เกี่ยวกับการเงินโอนถอนนะครับใครดูไลฟ์เมื่อวานนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัดนะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ ต่อให้ Swift ไม่ยอมรับครับ ไม่ยอมรับไม่อยากใช้ Ripple ไม่อยากใช้ XRP นะสุดท้ายเจอ Ripple ซื้อบริษัทที่คุณต้องโคที่คุณต้องใช้และคุณเป็นคนกล่าวออกมาเองว่าคุณเป็นคนการันตีว่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับ ระบบ Swift นะฮะการ transfer เม็ดเงินข้ามประเทศและเป็น storage หรือว่าเป็นตัวหลักในการบริการนะให้บริการในการ transfer ข้ามประเทศเนี่ยอย่างเช่นว่า ถ้า Swift จะต้องมีการสำรองเหมือนว่าสำรองจ่ายนะเพื่อ รองรับบริการเนี่ยอย่างผมเนี่ยจะโอนเงินประมาณ200ล้านเหรียญสหรัฐ ไปยังประเทศไทย นะสมมติว่าผมอยู่อเมริกา ไม่ใช่ว่าเงินสดผมเนี่ยที่ไปฝากธนาคารและ transfer ไปเนี่ย อันนี้คือดั้งเดิมนะ มันไม่ใช่ว่าเงินสดผมเนี่ยจะต้องแพ็คใส่กระเป๋านะครับ ขึ้นเครื่องบินส่งไปฝั่งนู้นไม่ใช่นะครับ เงินสดผมเนี่ยจะอยู่ในฝั่งนี้ อยู่ในสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไปคือตัวเลขครับ และใครเป็นคนสำรองเงินออกให้ก่อนล่ะ เนี่ยแหละครับบริษัทนี้นะ G Treasury นะครับ เนี่ยแหละ คือบริษัทที่มันเป็นคลังให้นะ แล้วคิดดูว่า Ripple ซื้อบริษัทนี้ไป เขาไม่ต้องสำรองเงินสดครับ เขาใช้โทเค็นเอา คุณแลกตรงนี้โทเค็นนะคุณ swap ไปเลยนะ เอาดอลลาร์มา swap เป็น XRP แล้วคุณก็ transfer ส่งไปเลยนะ ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนว่าคุณจะถ่ายโอนเม็ดเงินยังไง สุดท้ายคุณไปขายที่ปลายทาง เขาก็ต้องซื้ออยู่ดีนะ เพราะว่าเขาก็ต้องใช้ค่าเงินตัวนี้นะคุณเอาเงินสดมาเนี่ย ถือมาเป็นตั้ง คุณเอาไปฝาก ยังไงเขาก็ยอมซื้อครับ ยังไงเขาได้ใช้ครับ ก็ซื้อ XRP เลยสะดวกกว่า และในเมื่อเราซื้อคลังตัวเนี้ย มันได้ใช้อะไรบ้างเนี่ยเขาทำเป็น solution แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะทางด้านของคุณแชทนะครับคุณแชทเนี่ยก็ได้อธิบายง่ายๆนะในโพสต์นี้เขาบอกว่าไม่มีทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ฉันจะตามเธอนะ ฉันจะจับเธอให้ได้เนี่ย <laughs> ฉันจะจับเธอให้ได้นะ อันนี้คือ XRP and RLUSD ก็คือในเมื่อ SWIFT คุณปฏิเสธฉันใช่ไหม ไม่ยอมใช้ฉันเป็นหลักใช่ไหมแม่งจะซื้อบริษัทไอตัว G Treasury แม่งเลยนะครับ ทุกครั้งนะ เงินที่จะต้องผ่านระบบ SWIFT เนี่ย ต้องมาจากบริษัท G Treasury ครับ แล้วเข้า SWIFT ครับ แล้วเข้า JP Morgan ครับ แล้วไป Goldman Sachs ครับ คิดง่ายก็คือเขาจะ transfer เม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามายัง JP Morgan เนี่ย สุดท้ายก็ต้องผ่านบริษัท Treasury ครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีแยกสาขาขึ้นมาอีกนะ SWIFT เดิมหรือ Ripple แล้วก็ตอนนี้ Ripple มาซื้อบริษัทนี้ไปแล้วอ่ะ เขาจัดการตรงนี้ไปแล้วครับ เขาจะใช้ระบบ SWIFT เดิมหรือ เขาก็ใช้ระบบตัวเองสิ ไวกว่านะแล้วยังไม่พอเนี่ย เขาจะเปิดแบงก์เปิดธนาคารเองนะครับ เอามาเสียบไว้ตรงเนี้ยแทน SWIFT เนี่ย เงินที่เข้ามานะจะผ่านระบบ SWIFT เข้าแบงก์ Ripple แทน แล้วก็แบงก์ Ripple ยิงตรงให้กับ JP Morgan ยิงตรงให้กับ Goldman Sachs เนี่ย ไวกว่าเยอะนะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกด้วย transaction ไวนะแล้วก็ควบคุมเองทั้งระบบเนี่ย ก็เนี่ยตั้งแต่คลัง แล้วก็ การกระจาย นะการกระจายทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์เป็น stable coin เป็นเหรียญอะไรต่างๆนะครับเขาจะกลายเป็นว่าเขารองรับแม้กระทั่งเงิน fiat ยันเงินคริปโตเคอเรนซีและสกุลเงินต่างๆนะครับที่เป็นดิจิทัล นะอันนี้แหละ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเซ็ตพร้อมไปหมดละที่มันย่อจริงๆอ่ะมันร่วงหนักๆเนี่ย มันร่วงเพราะอะไรนะครับ มันร่วงเพราะอะไรนะมันร่วงเพราะการบริหารของ government หรือเปล่านะครับ มันร่วงเพราะอะไร <laughs> เราต้องตั้งโจทย์อย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ของคริปโตเคอเรนซีที่มันย่ำแย่เนี่ยมันเกิดจากอะไร หนึ่งทำบาดแผลให้กับนักลงทุนโดยการที่ไปบอกลูกตัวเองว่าเฮ้ยป๊าจะ โพสต์ในส่วนนี้นะ <laughs> แล้วลูกตัวเองก็ได้กำไรไปชิบหายนะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะทำจะปราศัยนะก็มี วาฬยักษ์ใหญ่จากไหนไม่รู้ตั้ง short นะครับ ปุ๊บแล้วทำให้นักลงทุนเขา panic แผลรอบที่แล้วยังไม่หายแผลรอบใหม่มาอีกแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ นักลงทุนนะเข็ดนะครับ และโปรเจกต์ดีๆเหล่านี้ก็ไม่เกิด ถูกกดไปด้วยนะครับ นี่แหละอันนี้ก็เป็นกาวนะถือว่าเป็นกาวนะครับ ถือว่าเป็นกาวเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้อัปเดตแบบเต็ม 100% เนาะ ตอนนี้ก็มีข้อมูลละนะ สุดท้ายครับสุดท้าย กาวอีกตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในเมื่อ government shutdown มันยังไม่จบ นะในเมื่อ government shutdown มันยังไม่จบก็ กลต.คาดว่านะจะอนุมัตินะครับ ETF ชุดแรกนะครับ XRP ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 25 ตุลานี้นะ และ XRP จะพุ่งทะลุไป 5 ดอลลาร์สหรัฐ จะเกิดขึ้นไหมในเมื่อ government shutdown ยังเป็นอย่างนี้ แล้วล่าสุดครับการลงคะแนนเสียง นะในส่วนการยุติของ government นะครับครั้งที่ 9 ไม่ผ่านนะครับ รอลุ้นไปสัปดาห์หน้าต่อนะวันนี้เข้าวันศุกร์นะ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีการยื่นในส่วนของการขอเปิด รัฐบาลอีกรอบหรือเปล่า ถ้าผ่านในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ น่าจะกลับขึ้นมาดีนะถ้ามันมีการประกาศ reopening เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหคริปโตเคอเรนซีน่าจะดีกว่าเดิม โดยเฉพาะเอาคอย นะครับน่าจะ bitcoin น่าจะแบบ นิ่งๆอยู่ที่เหลือก็น่าจะโอนเข้า bitcoin กันหมดเลย นะก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันดูนะครับถือว่าเป็นกาวหรือว่าเป็นถือว่าไม่ใช่กาวนะ เนี่ยรอดูรอต่อไปเมื่อไหร่จะ เปิด นะ รัฐบาลนะครับของสหรัฐนะ แล้วก็เมื่อไหร่ ETF จะเกิด แล้วก็เมื่อไหร่การอนุมัติธนาคารจะเกิดนะ ก็รอดูต่อไปเนาะ